โอ้ทุกคน ใครไม่แจ่มม่อนแจ่มนะครับผม สวยมากเลยครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ม่อนแจ่มเชียงใหม่นะครับทุกคน มาเที่ยวครับ อากาศดีมากครับทุกคน ไม่เย็นมากครับกำลังสบายสบายนั่งชิลๆเลยครับทุกคน มีกาแฟนะครับให้ให้เราดื่มนะครับ แล้วก็มีขนมอาหารนะครับ ส่วนสวนดอกไม้อันนี้ก็ต้องเสียทางเข้าครับ ค่าเข้าประมาณ ยี่สิบบาทนะครับทุกคน สวยงามมากเลยครับทุกคน อากาศดีมากอ่ะ ไม่อยากทำงานแล้ว อากาศดีมากครับทุกคน อันนี้บริเวณ ร้านกาแฟนะครับทุกคน ก็พอถึงม่อนแจ่มแล้วก็ขึ้นมาอีกประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับทุกคน แล้วก็ ขึ้นมาที่นี่ครับ มีดอกไม้เยอะแยะเลยครับ แต่ว่าผมเลือกเข้ามาในส่วนบริเวณทางขวานะครับทุกคน ก็จะมาเจอกับดอกไม้สีม่วงนะครับทุกคน สวยมากครับผม อากาศดีอ่ะ อากาศดีมากครับผมเนี่ย บรรยากาศดีมากนะครับ แล้วก็มีบรรยากาศเสียงเด็กๆนะครับ กรี๊ดกันเพราะว่าอะไรอ่ะ มีแบบเล่นแบบคล้ายๆกับเป็นสกูตเตอร์ของชาวม้งอะครับ แบบไถลงมาจากเนินนะครับ ทุกคนเนี่ยเสียงกรี๊ดนะครับ ทุกคนไม่กล้าเล่นครับกลัวล้ม <laughs> อากาศดีมากครับทุกคนไม่อยากกลับบ้านเลยครับ อากาศดีจริง ก็เก็บบรรยากาศนะครับ มาให้ดูนี่นี่มีรถมีรถมีรถ เก็บบรรยากาศนะครับ ม่อนแจ่มมาให้ดูนะครับ ทุกคน โอเค ไปแล้วครับผม ฮีลใจได้ดีมากครับทุกคน อากาศดีมากครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ